ก็ได้เล่นกันไปแล้วนะครับสำหรับเกม Ni no Kuni Cross World ในคลิปนี้ผมจะมาเล่าความเป็นมาของเกมนี้กัน เชิญติดตามรับชมกันได้เลย Ni no Kuni Dominion of the Dark Djinn วางจำหน่ายเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ลงให้กับเครื่อง Nintendo ดี เอส แค่เฉพาะในญี่ปุ่นเท่านั้น พัฒนาโดย Level ไฟว์ และจัดจำหน่ายโดย Level ไฟว์ เรื่องราวจะเริ่มต้นจากเด็กที่ชื่อว่าโอลิเวอร์ ซึ่งเป็นชาวเมืองฮอสรอย ในตอนที่โอลิเวอร์กำลังทดลองรถที่ถูกสร้างขึ้นจากมาร์คเพื่อนของเขาอยู่นั้น ก็เกิดประสบอุบัติเหตุพุ่งลงแม่น้ำทำให้โอลิเวอร์เกือบจะจมน้ำเสียชีวิต และได้รับการช่วยเหลือจากแม่ของเขา แม่ของโอลิเวอร์ก็ได้เสียชีวิตเพราะโรคหัวใจหลังจากที่ช่วยโอลิเวอร์ไว้ ขณะที่โอลิเวอร์ร้องไห้เสียใจ น้ำตาของเขาก็ทำให้ตุ๊กตาซึ่งเป็นของขวัญจากแม่มีชีวิตขึ้นมา และเปิดเผยตัวเองว่าเป็นนางฟ้าชื่อชิซุกุ ซึ่งบอกกับโอลิเวอร์ว่าเขามาจากอีกโลกหนึ่งที่พ่อมดชั่วร้ายชื่อจาบูเข้าควบคุม ยังบอกโอลิเวอร์อีกด้วยว่าแต่ละคนจากโลกของเขามีเนื้อคู่ ซึ่งเป็นบุคคลที่แบ่งปันความเชื่อมโยงกับใครบางคนในโลก แม่ของโอลิเวอร์ดูเหมือนนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่อลิเซียที่ถูกจับโดยจาบู โอลิเวอร์และชิซุกุก็เดินทางไปยังอีกโลกหนึ่งเพื่อที่จะช่วยเหลืออลิเซีย ด้วยความหวังว่าการกระทำเช่นนั้นจะทำให้อลีแม่ของเขากลับมาจากความตายได้ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวการเดินทางของโอลิเวอร์ ในภาคนี้จะเป็นแนว Turn Based เมื่อพบศัตรูเกมจะแบ่งเป็นสองจอ ด้านบนจะเป็นศัตรูและด้านล่างจะเป็นเราและผองเพื่อน และยังสามารถจัดจุดยืนได้จะเป็นแบบ สามคูณสาม สามารถยืนจุดไหนก็ได้ตามแต่ skill ที่ใช้ และยังมีการใช้ stylus ในการเขียนบนหน้าจอด้านล่างเพื่อที่จะเรียนรู้เวทมนต์ภายในเกม พร้อมด้วยระบบจับ monster มาเป็นพวกเพื่อที่จะได้ช่วยเราต่อสู้อีกด้วย เพลงประกอบได้คุณโจเอะ ฮิซาอาชิ เป็นผู้ประพันธ์เพลงต่างๆในจักรวาลของจิบลิ ไพเราะตามสไตล์จิบลิ Ni no Kuni Hotroit Stories เปิดให้เล่นวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม วันเดียวกับเกมภาค เอ็น ดี เอส วางจำหน่าย ลงให้กับโทรศัพท์มือถือ เปิดแค่เฉพาะที่ญี่ปุ่นเท่านั้น ซึ่งเป็นการเล่าย้อนก่อนเกิดเหตุการณ์ในภาคแรก ในตอนที่โอลิเวอร์และมาร์คกำลังที่จะสร้างรถ เพื่อให้แม่ของเขาช่วยและจากไป เขาได้ตามหาชิ้นส่วนรถเพื่อมาประกอบ และได้เดินทางจนไปเจอโรงงานร้างแห่งหนึ่ง ภายในนั้นได้เจอกับแมวตัวหนึ่ง และได้พบกับสิ่งมีชีวิตประหลาดอิมาจิน เป็นจุดเริ่มต้นเรื่องราวในภาคนี้ เมื่อเข้าฉากต่อสู้ก็จะเป็นแบบมุมมองด้านหลังตัวละคร และจะเห็นศัตรูด้านบนหน้าจอของเรา การต่อสู้จะไม่เหมือนในภาคแรก เพราะจะไม่มีเวทมนต์มาเกี่ยวข้อง แต่จะเป็นการใช้ไอเทมต่างๆภายในเกมมาโจมตีแทน งานภาพจะเป็นมุมมองด้านบน ตัวละครจะเป็นแบบพิกเซลเหมือนโปเกมอนในเกมบอยนะครับ แต่ในส่วนของบทสนทนายังคงใช้ภาพอนิเมะอยู่ ยังคงความสดใสไว้อยู่ ถือว่าสวยพอสมควรสำหรับเกมมือถือในขณะนั้น Ni no Kuni Wrath of the White Witch วางจำหน่ายเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สำหรับที่ญี่ปุ่น และวางจำหน่ายวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่อเมริกา ก่อนที่จะ remaster ลงให้กับเครื่อง Next Gen ในปัจจุบันอย่าง พี เอส โฟร์ Nintendo Switch และ พี ซี ในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พัฒนาโดย Level ไฟว์ และจัดจำหน่ายโดย Level ไฟว์ เฉพาะที่ญี่ปุ่น และส่วนนอกประเทศจะเป็นทางบันไดแนมโคเกมวางจำหน่าย ส่วนเนื้อเรื่องสำหรับภาค พี เอส ทรี นั่นถือเป็นเกมที่ใช้เนื้อเรื่องเดียวกับภาค เอ็น ดี เอส ที่ยังคงเป็นการออกตามหาแม่ที่จากไปของหนุ่มน้อยโอลิเวอร์ แต่ได้ส่วนเสริมเนื้อเรื่องเพิ่มในหลายส่วนให้สมจริงมากยิ่งขึ้น ทำให้คนที่จบจากภาค เอ็น ดี เอส ไปแล้ว ก็ยังสามารถเล่นเกมได้อีกรอบโดยไม่รู้สึกเบื่อ
Hey! In here!
รูปแบบของ gameplay ในภาคนี้จะไม่เหมือนภาค เอ็น ดี เอส ที่เป็นแบบ Turn Based ดั้งเดิม แต่จะเปลี่ยนเป็น อาร์ พี จี Real Time แบบเลือกคำสั่ง ที่เราจะเลือกตัวละครหรือ monster มาต่อสู้ในฉาก โดยที่เราจะบังคับตัวละครได้ทีละหนึ่งตัว ที่เหลือจะเป็น เอ ไอ มอนสเตอร์ที่เรียกออกมาจะมีเวลาจำกัด ต้องคอยสับเปลี่ยนตัวละครออกมาต่อสู้อยู่เสมอ และยังมีระบบจับ monster กลับมาจากภาค เอ็น ดี เอส ตัวละครของเราสามารถเดินในฉากต่อสู้ได้ ด้านงานภาพจะอัปเกรดจาก เอ็น ดี เอส และเพิ่มมิติตัวละครมากยิ่งขึ้น ฉากและสภาพแวดล้อมต่างๆดูสมจริง มีสีสันสดใส ในแบบมุมมองโลกเปิด ตัวละครของเราจะย่อส่วนเป็น เอช ดี ทำให้รู้สึกเหมือนเล่น Final ภาคก่อนๆ ส่วน cutscene จะสลับไปมาระหว่าง gameplay และภาพอนิเมะ
That's tidy work, Ollie boy. Look at that. A warrior from your very own heart. A familiar.
This is a familiar?
That's right. The fighting spirit inside you made flesh. A soldier of your soul.
And he can really help me fight?
Oh. Oh.
Ah. Huh? Ouch! That was a mean trick.
And the stronger you get, the harder he's gonna hit as well. <laughs>
Wow.
Ni no Kuni Daibouken Monsters เรื่องราวในเกมนี้เรานะครับผู้เล่นที่จะเดินทางไปยังโลกที่แตกต่าง และรวบรวมการ์ดที่มีสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า Imagine ซึ่งมีมากกว่า สองร้อย ใบ แต่ก็เกมปิดให้บริการแล้วครับ Ni no Kuni ทู Revenant Kingdom วางจำหน่ายเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด บน พี ซี และ พี เอส โฟร์ ส่วน Nintendo Switch วางจำหน่ายในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา พัฒนาโดย Level ไฟว์ และจัดจำหน่ายโดย Level ไฟว์ เฉพาะที่ญี่ปุ่น แต่ส่วนประเทศนอกก็ยังคงเป็นทางบันไดแนมโควางจำหน่าย เรื่องราวในเกมจะเกิดหลังเหตุการณ์ในเกมภาค Ni no Kuni Wrath of the White Witch ไปอีก หนึ่งร้อย ปี ประธานาธิบดีโรแลนด์ที่กำลังนั่งรถประจำตำแหน่งไปทำงานตามปกติ แต่อยู่ๆก็มีจรวดนิวเคลียร์ตกใส่เมือง ทำให้เมืองที่เขาทำงานอยู่เสียหาย และตัวเองก็บาดเจ็บ ในขณะที่สติของประธานาธิบดีโรแลนด์เริ่มเลือนลาง ก็มีแสงบางอย่างห่อตัวเขาไว้ และไม่มีใครเห็นประธานาธิบดีโรแลนด์อีกเลย เมื่อประธานาธิบดีโรแลนด์ฟื้นขึ้น เขาก็พบว่าตัวเองอยู่ในห้องของเจ้าชายอีวานเพตตี้วิสเกอร์ทริดัม ผู้นำเผ่าแมว แถมตัวเองก็กลับสู่วัยหนุ่มอีกครั้งอย่างไม่ทราบสาเหตุ และการผจญภัยก็ได้เริ่มต้นขึ้น ส่วนของ gameplay ในภาคนี้จะเป็นแบบ Action อาร์ พี จี และจะมีส่วนที่คล้ายๆกับ อาร์ พี จี ตรงที่สามารถเปลี่ยนตัวละครเพื่อสู้ได้ และตัวที่เหลือจะเป็น เอ ไอ ช่วยเราสู้ ยังสามารถเปลี่ยนอาวุธระหว่างต่อสู้ได้ อาวุธแต่ละแบบจะมีคุณสมบัติจะไม่เหมือนกันทำให้มีความหลากหลายในการเล่น และจะมีทูตช่วยเหลือเราที่ยังคงสั่งการได้ ตัวเกมจะเป็นโลกเปิดเหมือนกับภาค พี เอส ทรี เมื่อเจอศัตรูใน map ก็จะพาเราเข้าฉากต่อสู้ที่เป็นแบบ Field Area แต่เมื่อมาถึง dungeon เกมก็จะเป็นในรูปแบบของเดินตะลุยแอคชั่นแบบเต็มตัวตะลุยฟันทุกอย่างที่ขวางทาง ยังมีระบบสร้างเมืองมันยาวมากๆสำหรับระบบนี้นะครับ ซึ่งผมจะคงยกไม่พูดในคลิปนี้แล้วกัน ส่วนงานภาพจะยกยอดมาจากภาคที่แล้ว แต่อัปเกรดหลายๆอย่างทำให้สวยมากกว่าเดิม มีมิติมากขึ้น และยังคงเป็นความจิบิอยู่ แต่น่าเสียดายนะครับ ที่เป็น สาม ดี ทั้งหมด ไม่มีฉาก cutscene ที่เป็นแบบอนิเมะเลยเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ สามารถติชมกันได้ หรือจะให้กำลังใจได้โดยการกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ สวัสดีครับ